สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรา ใครที่กำลังอยู่ในอาการภาวะผวังนึกถึงใครบางคนแต่ไม่กล้าถาม ลองมาฟังคลิปนี้นะคะ เลือกมาเลยหนึ่งกองค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ กองที่หนึ่งเป็นตะกรุด องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ กองที่สองเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เลือกมาหนึ่งกองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาแล้วเราไปดูกันค่ะว่าตอนนี้เวลานี้เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรา ได้กองไพ่แล้วไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เวลานี้เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรา โอ้โห ขึ้นมาเป็นอัศวินดาบเลยนะคะ คิงเหรียญนะคะ ถ้าถามว่าคิดถึงไหมนะคะ สิบเต็มสิบค่ะ แต่เก๊กอยู่นะคะ ไม่กล้าทัก ไม่กล้า ติดต่อสื่อสารมานะคะ ได้แต่ส่อง ได้แต่มอง แล้วก็ยิงยิงนะคะ ยิงยิงนิ่งๆนะคะ no สน no care แต่หารู้ไหมว่าในใจของเขาเนี่ย มันร่ำร้อง มันเรียกร้องหาคุณเหลือเกินนะคะ คิดถึงนะ คิดถึงคุณ แล้วก็ส่องคุณ แล้วก็มีลักษณะอาการที่ ส่องแล้วคิดถึงแล้วมันสับสนอะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ไม่รู้ว่าจะทักดีหรือเปล่านะคะ คนคนนี้เป็นคนที่หยิ่งมากนะคะ อีโก้สูงมาก บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในราศีสิงห์นะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำธาตุดินก็ได้ เป็นคนปากร้ายแต่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์แล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ก็อวยพรให้คุณโชคดีนะคะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขาคิดถึงเราอะเนอะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เลือกกองสองด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดยังไงกับเรารู้สึกอะไรยังไงแบบไหนนะคะ สี่ถ้วยสามดาบ โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ เจ็บจิตเจ็บใจอยู่ เสียความรู้สึกอยู่นะคะ ผิดหวังอยู่ เศร้าอยู่นะ รอคอยเวลาที่จะมาเจรจาพาทีตกลงหรือลอมชอมหรือประนีประนอมกันนะคะ อารมณ์ประหนึ่งว่า เอ่อ รอนะ รอเวลานะคะ ที่จะมาพูดคุยมาเจรจาหรือมาตกลงหรือมา หารือหาแนวร่วมนะคะ หาข้อตกลงร่วมกันว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ อยากจะเริ่มต้นสื่อสารพูดคุย แต่ตอนนี้นะคะ เจ็บจี๊ดไปหมดเลยนะคะ จี๊ดใจมากเลยนะคะ เสียอกเสียใจผิดหวังเศร้านะคะ เหงาหงอยนะคะ ซึมๆนะ หงอยไปแล้วนะคะ แต่คนนี้ค่อนข้างที่จะแคร์คุณแล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะ หรือเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ มีธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนแล้วก็ได้ มีเจ้าของแล้วก็ได้ ก็อวยพรให้คุณกับเขาได้พูดคุยกัน